I'm Seraphine.
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากับ skin Ocean song Seraphine พวกท่าทางต่างๆ ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เฮ้ย หนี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 ผมมัวแต่ดู
Fight for our lives every day.
ว้าย
Wanna
แล้วทำไมไม่หนีกลับเข้าไปให้อ่ะ วิข้างนี้ chain ซี ซี กันดีมากเลย เจอยาโอะ
Everyone's got their own muse.
เราจะเอาเป็น skill Q นำนะ ถ้าเป็นเอ่อเล่น mid lane แต่ถ้า support เอ่อ skill E แล้วทำไมผมเจอสองคนเนี่ย
Sit down and listen up.
ถ้า root ได้ก็สบายเลย ต้นเกม เฮ้ยเพื่อน
Follow my voice.
ว้าว
Thanks for listening.
nice shot ยืนเดินยืนข้างหน้าดิตันติโอ้ แตงแตงดาวดาวดาวเว้ยอย่าอย่าหน้าป้อมหน้าป้อม บิน nice แทง nice มานี่ จับ จับหน่อย จับหืออย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าไปก่อนอุ้ยดูลูกมันดิตีใหญ่เลยเฮ้ยลูกกดอีกไงมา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 เอาไปตามต่อ
Don't mistake me for my
โอเคสวยฆ่าหน่อยอ่าขนาดสี่สี่ห้ามันยังอุ้ย
Love cat body.
อ้าว <laughs> แตกไปเลยอู้
My song is yours.
ไอ้นี่มันห้าวจังวะ knock up ให้หน่อยดี knock up ให้หน่อย โอ้ย โอ้ย มันต้อง ต้องมีโมเรโลอ่ะ ต้องมีโมเรโลจริงๆ มันดูดเลือดรัวๆเลย โอ้ย โอ้โห อืม
Not like yours. Making it up as I go. Ba-da-bee-ba.
โอ้โหขนาดผมเน็ตขนาดนี้ยังโดนล็อกอีกเหรอเนี่ย
Sit down and listen up.
อืม ไป Dark Harvest
An enemy has been slain.
ตายไหม ไม่ตาย
Catch that rhythm.
ตี อ้า อ้า ไม่
Keep your head up.
ยังไงดีวะ โดน
Your turn to shine.
โอเค ได้ซื้อ ว้า
Listen. We're all breathtaking. Love the cash body.
โอเค ดีนะไม่เดินตาม เอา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 ไป
Slain an enemy. An ally has been slain.
เฮ้ยเฮ้ย
Feeling brave.
ขอหน่อยนะคะเวทแปด
Ally has been slain.
Don't mistake me for my lyrics.
เอ็นดู
Double time.
เอ็นดู เอ้ย
Harmonize.
Top lane เรียกใหญ่แล้วอ่ะ แต่น่าจะแก๊งลำบากอยู่ไหม เพราะว่ามันไอ้นี่อ่ะ เป็นทีโม่อะ
Let's jam.
มองไม่เห็นอีก
Whole world.
อีกแล้ว มาแล้วนะจังมันจะมาแล้วนะ jungle อะ เข้าเลย เกรฟเกรฟ เราผมได้แต่ไอ้นี่วะเฮ้ยแม่งมาแล้ว รู้ดีไปหมดเอ้ยทำไมผมได้แต่ assist นะไม่ได้ kill เลย แต่เข้ามาคิดว่าจะหนึ่งห้าไม่ไหวหรอกนะบอกเลย ผมลองแล้วผมเคยแล้ว มาแล้วนี่ นายซื้อ
An enemy has been slain.
พวกเรา combo กันสวยมาก slow slow หน่อย เฮ้ยมันมาแล้ว คาจ้า โอ้ย
Triple kill. Shut down.
Two down.
ยิงดิ เฮ้ยหาทางก่อนแป๊บนึงหาทางเข้าอยู่
Rhyme, some with a rhythm. Mine starts with the crowd.
จับทิโมได้ โอ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อยู่ บาลอนกันไหม
Could use a partner for this
บาลอนกันไหมบาลอนเธอ
Your team has destroyed a turret.
ระวังด้วยนะ อุ้ย ปุ้มปุ้ม ว้ายน่ากลัวมากน่ากลัวมาก เฮ้ยกระชากมา มันแฟด ผมไม่รู้ผมมองไม่เห็น โอ้ยโอ้ยตลกไอ้นี่เออ เอามา โคตรมั่วเอายังเหลือ ตาย คิดมันเขียว เย้ ไอ้เกม ไอ้มันโดนแล้วเนี่ย ระวังมันจะพาไปหาเห็ดทิโม นี่ไงโคตรเยอะผมบอกแล้วว่ามันพาไปหาเห็ดทิโม โอ้ย มันล่อซื้อ แม่งแผนสูงอีนี่มันร้าย โอ้ย ฆ่ามัน สวยมากสวยมากสวยมาก อุ้ยอุ้ยจักขันจักขัน แย่แล้ว โอ้ย
Joy's too quiet without sorrow on the dead.
มันเอา อยู่ปะ โอ้ เพื่อนเข้าไปทำไม
Enemy
ผมโดนแล้วเมื่อกี้แม่งพุ่งเข้าหาผมเลยแล้วมันมีแบนชีด้วยเฮ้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 ยใช้ skill ดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย minion ที่น่ากลัวคือ minion เพื่อนน่าจะตายเฮ้ยไม่ตาย
Haven't heard a soul that wasn't at least a little raw.
มันจะกำเริ่มไปแล้วนะว้าว
Eight kill.
โอ้ยผมต่อแบนชีให้อ่ะแต่ว่าไม่ไหวจริงโอ้ยโคตรแรงชัดดาวมันชัดดาวมันกล้ามอ่ะ
Your turret has been destroyed.